สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 98 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว โจหยวนก็กำลังปะทะกันอย่างเมามันกับอูฮวง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 98 พลังอักขระนักบุญ บนลานหยกสีขาว หมัดและขาของโจหยวน อูฮวงปะทะกันอย่างต่อเนื่อง พลังหยวนระเบิดออกมาจากจุดศูนย์กลางของแผ่นดิน พื้นที่โดยรอบพวกเขาแตกเป็นเสี่ยงๆขณะที่ร่างของโจหยวนและอูฮวงกระเด็นถอยหลัง โจหยวนใช้เท้าเหยียบย่ำลงบนพื้น เขาขมวดคิ้วขณะก้มศีรษะลง มองเห็นเกราะเกล็ดทองคำแตกหักเกือบทั้งหมด ร่างกายมีเลือดไหลออกมา ต้องขอบคุณเจ้างูเกล็ดงูใหญ่ครอบคลุมที่ช่วยปกป้อง ไม่เช่นนั้นแล้วข้าคงต้องทนทุกข์ทรมานจากการประทะกันในครั้งนี้ โจหยวนกล่าวในใจ ถึงยังไงอู่ฮวงก็มีพละกำลังของสภาวะเบิกเนตรทำให้ร่างกายของเขานั้นมีคุณภาพเหนือกว่า หากไม่มีเกล็ดงูใหญ่ครอบคลุม โจหยวนคงไม่กล้าที่จะต่อสู้ในระยะประชิดเช่นนี้ เอ๊ะ ขณะที่ความคิดดังกล่าวแวบผ่านเข้ามาในใจ จู่ๆโจหยวนก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เขาได้เงยหน้าขึ้นไปมองยังอู่ฮวง มองเห็นเมฆสีแดงเข้มในอากาศปลดปล่อยพลังหยวนอันน่าตกใจ ซึ่งทำให้อุณหภูมิทั่วทั้งลานกว้างนั้นเพิ่มสูงขึ้น การแสดงออกของโจหยวนเปลี่ยนไป ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจัง อู่ฮวงใช้เวลาที่พวกเขาต่อสู้กันนำพลังหยวนออกมา และใช้งานศาสตร์หยวนนั้นทรงพลังขึ้น อู่ฮวงยืนอยู่กลางอากาศเหนือพลังหยวนของเขา ดวงตาของเขาเย็นชาขณะมองลงมาที่โจหยวน พูดด้วยน้ำเสียงเฉยเมย ศาสตร์หยวนระดับสวรรค์ขั้นต่ำเนี่ย จริงๆแล้วข้าเตรียมไว้สำหรับเย่หมิงหรือไม่ก็หลีชุนจุน ข้าไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่า มันจะถูกมาใช้กับเจ้า ศาสตร์หยวนระดับสวรรค์ขั้นต่ำเหรอ ลูม่านตาโจหยวนหดตัวลง อูฮวงเชี่ยวชาญศาสตร์หยวนระดับสวรรค์แล้วอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าโจหยวนจะไม่เคยเรียนรู้มันมาก่อน แต่เขาก็เข้าใจดีถึงพลังของมัน ศาสตร์หยวนระดับนั้นสามารถสังหารได้แม้กระทั่งผู้ที่มีพลังระดับการฝึกฝนที่เหนือกว่า ช่างยุ่งยากซะจริง โจหยวนถอนหายใจเบาๆ อูฮวงเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุดในบรรดาคู่ต่อสู้ทั้งหมดที่เขาเคยเผชิญมา อูฮวงมันช่างเก่งกาจเหลือเกิน เขาเชี่ยวชาญศาสตร์หยวนระดับสวรรค์ด้วยซ้ำ ที่สำคัญที่สุดเขายังสามารถเปิดใช้งานมาได้สำเร็จอีกด้วย ถือเป็นความสำเร็จที่ผู้มีพลังสภาวะเบิกเนตรทั่วไปอาจไม่สามารถทำได้เลยนั่น ดูเหมือนว่าการต่อสู้จะจบลงเร็วๆนี้ โจหยวนไม่มีทางรอดไปได้แน่ คำพูดของพวกเขาส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความเสียใจ เห็นได้ชัดว่าสงสารโจหยวน ความจริงอันโหดร้ายนี้คือไม่มีอะไรที่สามารถกระทำได้อีกแล้ว มามืดโจหยวนสร้างความประหลาดใจและความตื่นตะลึงให้กับทุกคนด้วยการมาถึงจุดนี้ แต่คู่ต่อสู้ที่เขาต้องเผชิญในครั้งนี้ช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน โจหยวน หากตอนนี้เจ้ารู้สึกเสียใจ จงทำลายที่กักเก็บพลังหยวนของเจ้าเสียซะ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า อูฮวงยิ้มขณะจ้องมองไปที่โจหยวน ราวกับว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือของเขาแล้ว โจหยวนยิ้มอย่างใจเย็น ช่างเป็นขยะไร้ประโยชน์ซะจริง เจ้านำข้ามาหลายปีแล้ว แต่เจ้ายังถูกข้ากดดันให้อยู่ในจุดนี้ได้ อูฮวง เจ้าไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ข้าคิดเอาไว้หรอก สายตาอูฮวงเปลี่ยนเป็นเย็นชา ถ้าเจ้าอยากตาย ข้าก็จะทำให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริง แต่อย่าได้กังวลไป ข้าจะแขวนศพของเจ้าไว้กับธงของข้า เมื่อข้าได้ทำร้ายจักรวรรดิต้าโจ ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความโหดร้ายขณะที่มือของเขาประกบเข้าหากัน ศาสตร์หยวนระดับสวรรค์ ระเบิดอุกกาบาตสวรรค์สีแดงตูม เมฆสีแดงเข้มเหนืออูฮวงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทันใดนั้นก็มีหินอุกกาบาตสีแดงเข้มนับไม่ถ้วนตกลงมาจากท้องฟ้า มีพลังระเบิดที่บรรจุอยู่ภายในหินอุกกาบาตในแต่ละก้อน พื้นที่ในระยะ 1,000 ฟุตถูกปกคลุมไปด้วยเงาของหินอุกกาบาตที่ตกลงมา ระเบิดอุกกาบาตสวรรค์สีแดง ท่าทางของมู่อูจี้เปลี่ยนไปในทันทีเมื่อเห็นสิ่งนี้ สายตาเย็นชาของเขาจับจ้องไปที่เจ้าปานขณะที่ถามว่า ข้าจำได้ว่าศาสตร์หยวนระดับสวรรค์นี้เป็นของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่หรือ เจ้าปานยิ้มเล็กน้อยขณะตอบ พระราชวังศักดิ์สิทธิ์มีศาสตร์หยวนตั้งมากมาย ซึ่งบางศาสตร์ก็อาจจะคล้ายกันก็เป็นได้ มู่อูจี้โกรธจัด เจ้าปานนั้นไร้ยางอายซะจริง ในฐานะตัวแทนเขาแอบแทรกแซงถึงขนาดมอบศาสตร์หยวนให้กับอูฮวง ครืด หินอุกกาบาตสีแดงจำนวนนับไม่ถ้วนถูกพัดลงมาจากท้องฟ้า ราวกับว่าบริเวณนี้ได้กลายเป็นเขตมรณะ ใครก็ตามที่ก้าวข้ามมา จะต้องถูกฆ่าตายอย่างแน่นอน ภายใต้สายตาสงสารนับไม่ถ้วน การแสดงออกของโจหยวนนั้นดูหม่นหมองลง แต่เขาไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกใดๆ ดวงตาอู่ฮวงลีลงเล็กน้อย โจหยวนสูดลมหายใจเข้าลึก เขาโบกแขนเสื้อ พลังก็พุ่งออกมากวาดเอาหินทั้งหมดบนพื้น ทุกคนเห็นม้วนกระดาษลายม้วนโผล่ออกมาจากพื้นรอบๆโจหยวนในทันทีละลอกคลื่นแผ่กระจายออกไปในกระดาษแต่ละม้วนนั้น เมื่อได้เห็นสิ่งเหล่านี้ทำให้ฝูงชนร้องออกมา นั่นมันม้วนอักขระหยวนเหรอ โจหยวนกำลังทำอะไรกันแน่ จากที่ข้าเห็นม้วนอักขระหยวนเหล่านั้นอยู่ในระดับที่3เป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะหยุดการระเบิดของหินกบาสวรรค์สีแดง อูฮวงหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา นี่เจ้าพยายามจะขู่ข้างั้นเหรอ อะไรพวกนั้นของเจ้ามันช่วยเจ้าไม่ได้หรอกเขาตระหนักได้ว่ามวลอัคราหยวนนั้นเป็นแค่ระดับ3เท่านั้นดังนั้นจึงไม่มีอะไรจะต้องกลัวโจหยวนไม่สนใจคำพูดกลับยื่นมือออกไปและจับพู่กันหยวนรวมสวรรค์ให้มันหดตัวลงอย่างรวดเร็วในตอนนี้โจหยวนถือพู่กันในมือและเริ่มวาดเส้นในอากาศสร้างเส้นแล้วเส้นเล่าในที่สุดเส้นเหล่านั้นก็ค่อยๆรวมกันเป็นอัคราหยวนแสงเริ่มเบ่งบานสานกันจนกลายเป็นรูปร่างกระดองเต่าจำนวนมากแสงในแต่ละดวงดูเหมือนจะซ้อนทับกันช่างเป็นภาพที่น่าพิศวงในขณะนี้พลังหยวนที่ซับซ้อนอยู่ตรงหน้าโจหยวนได้ปลดปล่อยแสงส่องประกายออกมาแสงได้กลายเป็นเส้นสายเชื่อมโยงกระดองเต่าเข้าด้วยกันเหมือนกับอักขระในเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่ลมหายใจกรอบแสงรูปกระดองเต่าที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายสิบฟุตได้ถูกสร้างขึ้นรอบๆโจหยวนเพื่อปกป้องเขาเดิมทีแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวจากม้วนอัคราหยวนระดับ3เหล่านี้แต่หลังจากเชื่อมต่อเข้าด้วยกันพวกมันดูเหมือนจะได้รับการส่งเสริมพลังกันอย่างมหาศาลพลังหยวนรวมตัวกันหนาแน่นและแข็งแกร่งเหมือนกับกระดองเต่าในยุคโบราณ นี่มันเมื่อเห็นสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดเสียงฮือฮาด้วยความตื่นตะลึงมู่อูจี้เองก็เฝ้าดูด้วยความประหลาดใจเช่นเดียวกันขณะที่ตัวแทนคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญในอัคราหยวนตะโกนออกมา นั่นเขาได้สร้างค่ายกลอัคราหยวนพรสวรรค์ด้านอัคราหยวนช่างน่าทึ่งนัก เป็นค่ายกลอัคราหยวนประกายแสงปรากฏบนดวงตาของมู่อูจี้ต้องรู้ว่าการสร้างค่ายกลของอัคราหยวนนั้นซับซ้อนมากเนื่องจากต้องใช้อัคราหยวนจำนวนมากเป็นส่วนประกอบแถมยังต้องเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็ทำให้ล้มเหลวได้ซึ่งต้องใช้การควบคุมพลังจิตวิญญาณและประสาทสัมผัสอย่างละเอียดแม้แต่ปรมาจารย์อัคราหยวนระดับ4ก็ไม่อาจจะสามารถสร้างค่ายกลอัคราหยวนแบบนี้ได้แต่โจหยวนกลับสามารถสร้างมาได้สำเร็จในขณะที่เขากำลังต่อสู้แม้ว่ารากฐานของมันจะสร้างขึ้นจากอัคราหยวนระดับ3แต่ความสามารถในการป้องกันของมันนั้นโดดเด่นมากอาจเพียงพอที่จะต่อต้านการโจมตีของอูฮวงได้ด้วยซ้ำมู่อูจี้อดหัวเราะออกมาไม่ได้ สงสัยข้าประเมินเด็กคนนี้ต่ำไปจริงๆแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับโอกาสของโจหยวนในครั้งนี้ภายใต้สายตาที่มองมาอย่างตะลึงงันนับไม่ถ้วนโจหยวนยืนอยู่ภายในค่ายกลของอัคราหยวนเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหินอุกกาบาตสีแดงขณะที่พู่กันหยวนรวมสวรรค์ในมือของเขาชี้ไปในอากาศลำแสงอันเจิดจ้าระเบิดออกจากค่ายกลภายในอัคราหยวนทันที อูฮวง ให้ค่ายกลเต่าสวรรค์ของข้าได้ลิ้มรสสาระดับสวรรค์ของเจ้าว่ามันทรงพลังมากขนาดไหนกัน เกราะป้องกันแสงรูปคล้ายกับกระดองเต่าเรืองแสงส่องสว่างไสวพร้อมกับอัคราลึกลับที่ปรากฏขึ้นโจหยวนยืนอยู่ข้างในขณะที่เขามองดูอุกกาบาตสีแดงเข้มพุ่งลงมาจากท้องฟ้าภายใต้สายตาที่เฝ้าดูอุกกาบาตสีแดงเข้มก็พุ่งชนกับกรอบแสงของกระดองเต่า ปุ้ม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  เกิดการระเบิดขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งอุกกาบาตสีแดงเข้มทุกก้อนมีพลังระเบิดที่รุนแรงการสะสมของอุกกาบาตสีแดงเข้มจำนวนมากนั้นน่ากลัวอย่างยิ่งแม้แต่ภูเขาก็ยังถูกทำลายด้วยพลังแสงสีแดงเข้มเหล่านี้คลื่นกระแทกสีแดงเข้มที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้ขี้ออกขณะที่ค่ายกลอัคราหยวนนั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทุกสายตาจ้องมองกับฉากนี้ทุกคนต่างอยากรู้ว่าค่ายกลอัคราหยวนของโจหยวนจะสามารถต้านทานการโจมตีที่น่ากลัวเช่นนี้ได้หรือไม่ทุกสายตาที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา ปัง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  ภายในค่ายกลอัคราหยวนโจหยวนจ้องมองค่ายกลอัคราหยวนที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเขาสัมผัสได้ถึงพลังโจมตีศาสตร์ระดับสวรรค์ช่างน่ากลัวจริงๆโจหยวนพึมพำแม้แต่ศาสตร์หยวนระดับสวรรค์ขั้นต่ำก็สามารถปลุกพลังอยู่ที่อยู่โดยรอบได้แล้วทำให้เกิดการโจมตีที่น่ากลัวขึ้นสายตาของเขาจ้องไปที่อู่ฮวงที่กำลังยืนอยู่บนพลังหยวนสีแดงสดในอากาศสายตาเขาสามารถกลืนกินชายที่ชื่อโจหยวนได้ทั้งตัวตราประทับบนมือของเขาเปลี่ยนแปลงทำให้เมฆสีแดงเข้มบนท้องฟ้าสั่นสะเทือนอุกกาบาตสีแดงเข้มตกลงมามากขึ้นเรื่อยๆปกคลุมท้องฟ้าพุ่งลงสู่ค่ายกลของอัคราหยวนการโจมตีที่ดุร้ายมากขึ้นเรื่อยๆทำให้กระดองเต่าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เฮ้ค่ายกลของโจหยวนกำลังถึงขีดจำกัดแล้วนั่นผู้คนจำนวนมากรู้ได้ในทันทีส่งผลให้เกิดเสียงถอนหายใจ น่าเสียดายโจหยวนเขาเก่งมากเลยใช่ด้วยขั้นเส้นทางสวรรค์เขาบังคับแม้แต่คนอย่างอูฮวงให้ใช้ศาสตร์ระดับสวรรค์ได้แม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ชื่อของเขาก็สั่นคลอนทวีปช้างหมางไปแล้ว แต่ถ้าหากเขามีพลังสภาวะเบิกเนตรก็คงยากที่จะบอกว่าใครเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ ครือท่ามกลางเสียงต่างๆมากมายการสั่นสะเทือนของค่ายกลอัคราหยวนก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ายกลที่คล้ายกับกระดองเต่าก็อ่อนตัวลงเป็นชั้นๆภายใต้การโจมตีของอุกกาบาตสีแดงจำนวนนับไม่ถ้วน โจหยวน เจ้าจะต้องตายในวันนี้รังสีสังหารในดวงตาอูฮวงทวีความเข้มข้นขึ้นขณะที่เขาเฝ้าดูค่ายกลอัครายนที่อ่อนแอลงในชั่วพริบตาเขาประกบมือเข้าด้วยกันและตะโกน หัดอุกกาบาตสีแดง ในขณะอุกกาบาตสีแดงเข้มบนท้องฟ้าเริ่มรวมตัวกันก่อตัวเป็นกำปั้นสีแดงเข้มขนาดใหญ่กำปั้นยักษ์นั้นเป็นการรวมตัวของอุกกาบาตสีแดงเข้มจำนวนนับไม่ถ้วนที่พลุ้งพล่านและบ้าคลั่ง ตายซะเถอะขวับหมัดอุกกาบาตสีแดงขนาดยักษ์พุ่งลงมาด้วยความเร็วที่ไม่อาจบรรยายได้แม้แต่โจหยวนเองก็มองเห็นเพียงภาพเบลอที่บินผ่านไปขณะที่เสียงระเบิดดังกึกก้องบนท้องฟ้า ในพริบตาหมัดสีแดงสดปรากฏขึ้นเหนือค่ายกลอัคราหยวนกระแทกลงมาในเสี้ยววินาทีต่อมาค่ายกลอัคราหยวนดูเหมือนจะหยุดนิ่งขณะที่กระทบทันใดนั้นคลื่นก็พุ่งกระฉูดอย่างบ้าคลั่งจากจุดสัมผัส เพ่ง ได้ยินเสียงแผ่วเบาจากอัคราหยวนบนพื้นดิน มีรอยแตกปรากฏขึ้นบนนั้น รอยร้าวได้เริ่มแพร่กระจายในค่ายกล ผู้คนนับไม่ถ้วนส่ายหัว ตามที่คาดเอาไว้ค่ายกลอัคราหยวนของโจหยวนยังคงขาดพลังอยู่เล็กน้อย ดูเหมือนว่ามันจะไม่เพียงพอ โจหยวนขมวดคิ้ว แกนกลางของค่ายกลอัคราหยวนของเขาคืออัคราหยวนระดับ 3 หากเขาสามารถเปลี่ยนเป็นอัคราหยวนระดับ 4 ได้ อาจจะเพียงพอต่อการต้านทานการโจมตีนี้ บึ้ม หมัดอุกกาบาตสีแดงขนาดยักษ์สั่นสะเทือนเมื่อค่ายกลหยวน ในที่สุดมันก็ถึงขีดจำกัด และระเบิดออกจากกันด้วยเสียงระเบิด หลังจากทำลายค่ายกลอัคราหยวนจนแตกออกแล้ว หมัดสีแดงยังคงร่วงหล่นลงมา มุ่งตรงไปที่โจหยวน ขาของโจหยวนโค้งงอ เตรียมจะใช้ท่าก้าวย่างมังกรเพื่อหลบการโจมตี เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะรับกับมันได้ตรงๆด้วยความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบัน ในขณะที่โจหยวนกำลังจะหลบหลีกนั้น เขารู้สึกสั่นเทิ้มขึ้นมาตรงระหว่างคิ้ว เมื่ออัคราโบราณอันเลือนลางได้ปรากฏขึ้น อัครานักบุญจากสระทองคำเหรอ หัวใจโจหยวนสั่นสะท้าน เขาพยายามอย่างหนักเพื่อให้รับการตอบสนองจากอัครานักบุญ แต่ความพยายามของเขากลับไม่ส่งผลใดๆ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่จู่ๆก็ปรากฏเหตุการณ์ขึ้นในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ จู่ๆเส้นต่างๆก็ขยายออกมาจากอัครานั้น เจาะทะลุรูม่านตาของโจหยวน เขารู้สึกเจ็บแปลบไปที่ดวงตา โดยที่เขาไม่รู้ตัว รูปแบบโบราณเริ่มปรากฏชัดในสายตา ก่อนที่เขาจะตื่นตระหนก เขาตระหนักได้ในทันทีว่าโลกเบื้องหน้าของเขานั้นดูแตกต่างไปจากเดิม หมัดอุกกาบาตสีแดงขนาดยักษ์ที่ว่องไวราวกับสายฟ้า ดูเหมือนว่ามันจะเคลื่อนที่ช้าลง ยิ่งไปกว่านั้น จุดแสงหลายจุดได้ปรากฏบนกำปั้นยักษ์ จุดแสงเหล่านี้กระจัดกระจายไปทั่ว ทำให้ยากต่อการเข้าใจ แต่โจหยวนรู้สึกได้ว่าบริเวณใกล้จุดแสงเหล่านี้ไม่เสถียรเป็นอย่างยิ่ง พลังหยวนในนั้นค่อนข้างสับสนวุ่นวาย สิ่งเหล่านี้นี่มัน จู่ๆดวงตาโจหยวนก็ขมวดคิ้ว จุดอ่อนงั้นเหรอ จุดแสงที่ส่องแสงอ่อนที่สุดของหมัดอุกกาบาตสีแดงยักษ์ พูดง่ายๆก็คือจุดอ่อนนั่นเอง การตระหนักรู้เช่นนี้ทำให้โจหยวนสับสน จุดอ่อนเหล่านี้ถูกบดบังด้วยอุกกาบาตสีแดง ทำให้แทบตรวจไม่พบ พวกมันกลับสว่างไสวเหมือนโคมไฟในดวงตาของเขาในตอนนี้ นี่คือความสามารถของอัครานักบุญ โจหยวนเกิดความเข้าใจขึ้นมาในทันที อัครานักบุญจะทำให้เขาสามารถมองเห็นจุดอ่อนต่างๆมากมายในศาสตร์หยวนได้ หัวใจของโจหยวนเปรียบเสมือนทะเลที่โหมกระหน่ำ เพราะเขารู้ดีว่าความสามารถนี้ช่างน่ากลัวเพียงใด จุดอ่อนมีอยู่จริงในศาสตร์หยวนทุกศาสตร์ หากเขาสามารถค้นพบจุดอ่อนเหล่านี้ได้ มันก็จะเหมือนกับการสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อย จ่ายราคาน้อยที่สุดเพื่อทำลายพลังหยวนของฝ่ายตรงข้าม ร่างที่กำลังจะล่าถอยก็ได้หยุดลง ถ้าเป็นอย่างเนี้ย บางทีข้าอาจจะไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงอีกต่อไป เขาเงยหน้าขึ้นมองกำปั้นอุกกาบาตสีแดงขนาดยักษ์ที่เคลื่อนที่ลงมาอย่างรวดเร็ว ขณะที่ดวงตาของเขาหรี่ลง ขาของเขาโค้งงออีกครั้งพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในเสี้ยววินาทีต่อมา5นิ้วกำแน่นเป็นกำปั้นขณะที่เกล็ดงูใหญ่สีทองปรากฏขึ้นพลังหยวนสีทองเข้มพุ่งออกมาเขย่าอากาศโดยรอบ เฮ้ยนั่นเขาจะไม่หลบเหรอเนี่ยเมื่อฉากนี้ปรากฏแก่สายตาผู้คนจำนวนมากที่เฝ้าดูทุกคนต่างตกใจและตะลึงกับการกระทำอันโง่เขลาของโจหยวนการแสดงออกของมู่หวูจี้ก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันขณะเดียวกันรอยยิ้มอันชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเจ้าปานอูฮวงมองลงมาจากด้านบนความเยาะเย้ยและความดูถูกปรากฏขึ้นที่มุมปากภายใต้สายตาไม่อยากจะเชื่อโจหยวนยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยสีหน้าเย็นชาหมัดที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีทองกระแทกเข้ากับหมัดอุกกาบาตสีแดงขนาดใหญ่ที่มันกำลังจะตกลงมาด้วยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาสามารถรวบรวมได้ ตึม ทั้งโลกดูเหมือนจะเงียบงันไปชั่วขณะเมื่อหมัดเกล็ดสีทองของโจหยวนปะทะกับหมัดอุกกาบาตสีแดงขนาดยักษ์ต่อมาทุกคนก็เฝ้าดูขณะที่คลื่นกระแทกกันอย่างบ้าคลั่งพื้นบนลานหยกขาวขนาดยักษ์ระเหยกลายเป็นฝุ่นผงการปะทะกันดังกล่าวทำให้แม้แต่ผู้ที่มีพลังสภาวะเบิกเนตรหลายคนถึงกับตัวสั่นเทาหากพวกเขาอยู่ในสนามนี้พวกเขาคงไม่สามารถต้านทานคลื่นกระแทกกันบ้าคลั่งดังกล่าวได้สายตาทุกคนจ้องไปที่จุดศูนย์กลางของคลื่นกระแทก โจหยวนตายแน่แล้วฝูงชนส่ายหัวในใจการกระทำอันโง่เขลาของโจหยวนไม่ต่างอะไรกับการจมดิ่งลงไปสู่ความตายแม้แต่ค่ายกลของโจหยวนก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ไม่ต้องพูดถึงการใช้ร่างกายประทะกันโดยตรงอูฮวงยืนอยู่บนพลังหยวนของเขารอยยิ้มอันโหดร้ายปรากฏขึ้นจากมุมปากของเขาอย่างช้าๆ เพ่ง ในขณะนั้นเองมีเสียงดังที่แผ่วเบาจู่ๆอูฮวงมองลงไปข้างล่างในขณะที่ดวงตาของเขาจดจ่ออยู่กับมันนั้นแววตาแห่งความไม่เชื่อปรากฏขึ้นบนใบหน้าเขาเห็นรอยแตกร้าวจางๆปรากฏบนกำปั้นอุกกาบาตสีแดงขนาดยักษ์ในขณะนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเข้มแข็งทางจิตใจอูฮวงก็ต้องร้องออกมา เป็นไปได้ยังไง มันก็ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอกเสียงหนึ่งดังขึ้นจากใต้กำปั้นอุกกาบาตสีแดงขนาดยักษ์แสงสีทองอันแวววาวปะทุขึ้นอย่างกระทันหันบุ้ม ลำแสงมีพลังมหาศาลได้แผ่กระจายออกมาขณะที่รอยแตกปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วบนกำปั้นอุกกาบาตสีแดงขนาดยักษ์สุดท้ายมันก็ระเบิดออกด้วยเสียงดังสนั่นหมัดยักษ์กลายเป็นจุดแสงสีแดงนับไปทั่วบนท้องฟ้าปากของเจ้าปานอ้าปากค้างใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจมู่บูจี้กระพริบตาด้วยความไม่อยากจะเชื่อขณะที่พูดพึมพำ เจ้าเด็กนั่นมันทำได้ยังไง พลังในก่อนหน้าของอู่ฮวงนั้นทรงพลังเป็นอย่างยิ่งตามการประมาณของมู่บูจี้แม้แต่พลังสภาวะเบิกเนตรชั้น3ก็ไม่สามารถกล้าเผชิญหน้าโดยตรง แล้วสภาวะเส้นทางสวรรค์ของโจหยวนกลับทำลายมันจนพังทลายลงในรูปแบบที่เรียบง่ายและป่าเถื่อนที่สุดได้อย่างไร ร่างของโจหยวนปรากฏออกมาจากจุดแสงที่กระจายเต็มท้องฟ้าเกล็ดสีทองสั่นไหวอยู่ในกำปั้นของเขาเมื่อสังเกตจะสังเกตเห็นร่องรอยสีม่วงจางๆบนเกล็ดสีทองซึ่งทำให้มันมีประกายสีม่วงอมทอง นี่มันระดับที่3ของเกล็ดงูใหญ่ครอบคลุม เกล็ดทองคำม่วง โจหยวนลดสายตาลงไปมองประกายทองม่วงบนเกล็ดนั้น แต่สีม่วงมันยังคงบางเกินไป ดูเหมือนว่ามันยังไม่ใช่เกล็ดทองคำม่วงอย่างแท้จริง โจหยวนส่ายหัว แม้กระนั้นเขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันล้นหลามที่มาจากมัน โจหยวนเงยหน้าขึ้น สายตาเย็นชาของเขาจ้องมองไปที่อูฮวงที่ตกตะลึง โดยไม่เสียเวลา โจหยวนกระแทกเท้าลงกับพื้น ตุ่ม พื้นดินแตกร้าว ร่างโจหยวนพุ่งไปด้านหน้า ไปปรากฏตัวอยู่ด้านหลังอูฮวงในทันที นิ้วทั้งห้ากำแน่นเป็นกำปั้นขณะที่โจหยวนต่อยผ่านอากาศ อูฮวงกลับคืนสู่สติรีบคายลูกพลังหยวนสีแดงเข้มออกมา เปลี่ยนเป็นโล่สีแดงอย่างรวดเร็ว ลวดลายโบราณกระพริบในรูม่านตาโจหยวน พบจุดแสงหลายจุดบนโล่หยวนในทันที หมัดของเขาต่อยเข้าไปที่จุดแสงจุดหนึ่ง พลังอันบ้าคลั่งแผ่กระจาย ทำลายเกราะป้องกันของอูฮวงในทันที สีหน้าอูฮวงเปลี่ยนไป ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมจู่ๆโจหยวนจึงกลายเป็นคนเก่งกาจขนาดนี้ ทำไมโจหยวนจึงสามารถทำลายการป้องกันของเขาได้อย่างง่ายดาย ร่างอูฮวงถอยกลับไปอย่างรวดเร็วด้วยท่าทางที่น่าสังเวช โจหยวนไล่ตามราวกับเงา การโจมตีอย่างบ้าคลั่งไม่ว่าอูฮวงจะป้องกันอย่างไร พวกมันก็ถูกทำลายด้วยวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดอยู่ดี ทำไมเป็นแบบนี้ มันสามารถทำลายการป้องกันของข้าทั้งหมดได้ง่ายดายเช่นนี้ได้อย่างไร ดวงตาอูฮวงเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ขวับ โจหยวนไม่ได้สนใจอูฮวง ปรากฏตัวอยู่ข้างหลังเขาอีกครั้งในพริบตา ขณะที่หมัดถูกล้อมรอบไปด้วยพลังหยวนอันแข็งแกร่งโจมตีอย่างดุเดือด อูฮวงไม่มีเวลาที่จะหลีกเลี่ยงได้แล้ว ได้สร้างเกราะสีแดงเข้มบนร่างกายของเขาอีกครั้ง โจหยวนดูเหมือนจะไม่เห็นเกราะด้วยซ้ำ หมัดของเขาเร็วดังสายฟ้า ขณะโจมตีจุดต่างๆบนเกราะพร้อมกันหลายสิบจุด การโจมตีในแต่ละครั้งจะโจมตีลงไปยังจุดอ่อนแอที่สุดของเกราะพลังหยวน มันระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันที อัก อู่ห่วงอาเจียนเลือดสดๆออกมาเต็มปาก ร่างของเขาพุ่งตรงลงไปในพื้นดิน ทำให้เกิดหลุมลึกบนพื้นหยกสีขาว ดวงตาโจหยวนเย็นชาราวกับคมดาบ ร่างของเขาพุ่งลงไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ลังเล เข่าของเขาฟาดเข้าไปที่ร่างของอู่ห่วง ขณะที่ฝนหมัดพุ่งลงมาพร้อมกับเสียงอันดังลั่น ปัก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 หมัดในแต่ละหมัดของเขาเข้าไปที่เนื้อหนังทำให้พื้นเบื้องล่างแตกออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ถูกหมัด เลือดพุ่งออกมาจากปากของอู่ห่วง ทุกคนต่างเงียบกริบโดยสิ้นเชิง ขณะที่พวกเขาเฝ้าดูโจหยวนโจมตีอู่ห่วง ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมจู่ๆโจหยวนจึงกลายเป็นคนแข็งแกร่งขึ้นอย่างกระทันหันเช่นนี้ ราวกับว่าเขาได้กินยาการต่อสู้อะไรสักอย่างเข้าไป ดูเหมือนว่าการโจมตีของอู่ห่วงเหมือนกับอากาศในดวงตาของโจหยวน สีหน้าของเจ้าปานเต็มไปด้วยพายุ มู่หวูจี้อดไม่ได้จะเกาหัวอย่างเก้ๆกังๆ เขารู้สึกได้ว่าโจหยวนได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนอย่างสิ้นเชิง ดุร้ายมากจนดูไม่สมเหตุสมผล ตุม บนลานหยกสีขาวหมัดของโจหยวนหยุดลงกระทันหันจากการโจมตีขณะที่พลังหยวนอันบ้าคลั่งปะทุออกมาจากร่างของอูฮวงผลักเขาออกไป เท้าโจหยวนเลื่อนลงไปบนพื้นก่อนที่เขาจะทรงตัวได้อย่างรวดเร็วดวงตาของเขาหลีลงเล็กน้อยขณะที่มองเข้าไปข้างหน้า มีหลุมขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าร่างที่เปื้อนเลือดของอูฮวงนอนอยู่ข้างในเป็นภาพที่น่าสังเวชยิ่งนักโจหยวนหอบหายใจขณะที่เขากำหมัดแน่นเกล็ดสีทองอมม่วงแตกออกหลายแห่งเลือดหยดลงมาเนื้อดิบๆมองเห็นได้ในบางบริเวณแต่บางบริเวณก็เห็นแม้แต่กระทั่งกระดูกอย่างไรก็ตามโจหยวนเพิกเฉยต่อบาดแผลของเขาดวงตาของเขาราวกับใบมีดคมกริบขณะที่มองดูร่างของอูฮวงมันเป็นภาพที่น่าเศร้าเห็นได้ชัดว่าเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีของโจหยวนในก่อนหน้านี้แต่โจหยวนก็ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อยเพราะทุกครั้งที่เขาพยายามโจมตีจะรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างในร่างของอูฮวงต่อต้านการโจมตีจนมันไม่เพียงพอที่จะสังหารเขาได้ ชายคนนี้ขณะที่โจหยวนจ้องมองร่างที่เต็มไปด้วยเลือดของอูฮวงก็ลุกขึ้นจากหลุมอย่างสั่นเทิมดวงตาอูฮวงเป็นสีแดงราวกับทะเลเลือดเต็มไปด้วยความโกรธและความป่าเถื่อนที่ไม่อาจบรรยายได้แม้ในฝันที่แสนจะเพ้อฝันที่สุดเขาก็ไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าจะถูกมังกรพิการทุบตีจนอยู่ในสภาพน่าสมเพชเช่นนี้สำหรับอูฮวงผู้เย่อหยิ่งการยอมรับเรื่องนี้ยากยิ่งกว่าความตาย <laughs> อูฮวงจ้องมองโจหยวนในที่สุดเขาก็เงยหน้าขึ้นฟ้าและหัวเราะเสียงดังเป็นเสียงหัวเราะที่แฝงไปด้วยความอาฆาตแค้น โจหยวน ข้าไม่เคยคาดคิดว่าจะมีวันที่ข้าอูฮวงตกอยู่ในสภาพน่าสมเพชและทุกข์ใจเช่นนี้เพราะเจ้า ถึงอย่างใดเจ้าก็ยังไม่สามารถฆ่าข้าได้หรอกความเยาะเย้ยผุดขึ้นจากมุมริมฝีปากของเขาขณะที่เขาจ้องมองโจหยวนและกล่าว เจ้ารู้ไหมว่าทำไม ความป่าเถื่อนในดวงตาของเขายิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นก่อนที่เขาจะฉีกเสื้อผ้าตนเองออกอย่างกระทันหันเผยเห็นร่างกายเปลือยเปล่าของเขาเห็นเงาจางๆของมังกรที่ขดตัวอยู่บนผิวหนังดวงตาโจหยวนกระตุกขึ้นอย่างกระทันหันจ้องมองเงาของมังกรในร่างอูฮวงอย่างตั้งใจความเจ็บปวดในหัวใจก็เต้นแรงขึ้นในทันที ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ไหลทะลักออกมาจากส่วนลึกที่สุดของความทรงจำของเขาย้อนกลับไปในตอนนั้นเขานอนอยู่บนแท่นบูชาที่เย็นเยือกในขณะที่ราชาอู่ขโมยพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเขาและเทลงในงูใหญ่และนกกระจอกของต้าอู่ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่เขารู้สึกเมื่อหลายปีก่อนนั้นเหมือนกับที่เขารู้สึกในตอนนี้เลือดพุ่งขึ้นมาในดวงตาของโจหยวนเจ้ารู้สึกอะไรไหมเล่าอูฮวงหัวเราะอย่างชั่วร้ายจุดสีแดงเรื่อระหว่างคิ้วของเขาดูเหมือนจะยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เสียงคำรามต่ำของมังกรดังก้องออกมาจากภายในร่างกาย ถูกต้องแล้วนี่คือพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกพรากมาจากร่างกายของเจ้าเมื่อครั้งนั้น ในเมื่อมันปกป้องข้าอยู่ แกจะฆ่าข้าได้ยังไง เสียงกรอบแกรบดังออกมาจากกำปั้นของโจหยวน เล็บของเขาจิกลึกเข้าไปในเนื้อ ใบหน้าของเขากระตุก ความป่าเถื่อนรุนแรงฉายชัดในดวงตา อู่ฮวงหัวเราะอย่างเยือกเย็น เอียงคอและจ้องมองไปที่โจหยวน เฮ้อ เจ้าหนอนน่าสงสาร ความพยายามทั้งหมดของเจ้า จะกลายเป็นอากาศในวันนี้ อู่ฮวงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนเป็นความชั่วร้าย ความป่าเถื่อนที่ไม่มีใครเทียบได้ เมื่อมีเสียงมืดมนและเย็นชาดังขึ้นอย่างกระทันหัน พรมังกรศักดิ์สิทธิ์ มังกร แปลงร่าง เอาละครับก็เป็นอันจบ ในบทที่ 98 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กำลังปะทะกันอย่างเมามัน อะไรนะ อู่ฮวงกำลังแปลงร่างเลยนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ